เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมคนเดิมอีกครั้ง วันนี้ก็อยู่ในเกม โอ้ my god กระตุก โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค้างเลย นะฮะ โอเค ในเกม Phasmophobia นะครับ วันนี้ก็มาโซโล่นะครับ หมายถึงว่ามากับเพื่อน ไม่ได้มากับเพื่อนอะมาโซโล่ แต่ว่าเล่นกับคนอื่น โอเค ผมพูดแค่นี้พอละ เดี๋ยวฝรั่งถามว่าผมคุยกับใคร โอเค let's go มาครับ เราบอกเลยว่าเราจะมาล่าท้าผีนะฮะ ก็ เมื่อกี้เขาจะพูดอะไรหรือเปล่า เราไปก่อนเลยแล้วกันนะ เราห้าวพอ โอเค frame rate มันไม่ค่อยนิ่งนะ เพราะว่า โอเค อันนี้อยู่นี่15 13เพื่อนเปิดปิดไฟเล่นเหรอวะ ใครมันมาโยนอะไรไว้ตรงนี้ มันเขามาโยน thermo ไว้วะ โอเค เราเช็คก่อนนะ 40 กว่าด้วย frame rate ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยในคลิปน่าจะไม่ขนาดนั้น 13 องศา ไม่น่าใช่ห้องแถวนี้ละ ผมลืมดูเลยอะว่ามันเล่นงานใครบ้าง คนแยกเดี่ยวหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไม่มั่นใจ ว่าอันนี้มีเวลาให้เตรียมตัว 5 นาทีนะครับ นี่มันหายละ 13 องศา ไม่อ่ะ นี่ล็อก ปกติมากครับอุณหภูมิ โอเค ผมว่าน่าจะไม่ใช่แถวนี้แล้วปะ น่าจะแบบที่อื่น ห้องนี้ผมยังไม่ได้เช็คแบบ โอเค ไม่มีละ น่าจะชั้น2หรือเปล่า เช็คก่อนนะครับ โอ้ ด่านนี้ด้วย โคตรเกลียดเลย16 องศา ไม่ใช่ครับ 13 องศา โอ้โห องศา ทำไมอุณหภูมิ ผมว่านะ มันอยู่แบบที่ที่เราข้ามไม่ถึงแน่เลยวะ Unbelievable อุ้ยตกใจเพื่อนเปิด ไม่มีอะไรเลย Nothing here. I think the ghost is in this room. Okay. This room, this room. นะครับผม เราก็บอกก่อนว่าห้องผีตรงนี้นะ เราวางสมุดไว้เลย โอเค ห้องผีอยู่ชั้น2นะ Are you here? อันนี้ผมว่าลงไปเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่าวะ ลงไปเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้องวิดีโอนะครับ โอเค แต่เพื่อนมันไม่ยอมเปิดไฟไว้ด้วยนะ ไม่เป็นไร เอา video cam อยู่นี่ มีคนเอามาวางไว้แล้ว ขอบคุณครับ จะได้ไม่ต้องไปไกล โอเค ไป จัดไป จัดไป บอกเลยว่า ถ้าทุกคนถามว่าทำไมพี่ทำไมไม่ยอมวิ่งนะครับ นี่พี่วิ่งอยู่นะ <laughs> อันนี้พี่วิ่งอยู่นะครับ ผมวางไว้ตรงไหนดีวะ ไว้เห็น Ghost Orb ได้ เอาตรงแบบ ตรงนี้แล้วกัน วางไม่ได้เว้ย โอเค ดังนั้นผมหมุนกล้องก่อน อ่ะ โอเค ตรงนี้ได้ แต่ว่ามันแปลกมากเลย ไม่เป็นไร Are you here? คือผมงงมากว่าทำไมฝรั่งไม่พูดเลยวะ ทำไมคนอื่นเขาไม่พูดเลยวะ เงียบ ใช่ไหม
Can you hear me?
โอเค เขาพูดแล้ว แต่ว่าเขาพูดอะไรวะ ไม่ได้ยิน ไม่เปิดไฟไว้เลย อันตรายมากอย่างเงี้ย sanity ลดเร็วเร็วอ่ะ บอกไว้เลย โอเค เงยหน้ามองท้องฟ้า เพิ่ม FPS ก่อนนะครับ พอเอา EMF ไปละ โอเค เทอร์โมมิเตอร์เราโยนทิ้งเลย ไม่ได้ใช้ละ โอ้โห ทำไมมันอันนี้มัน30 เฟรมวะเนี่ย motion sensor ไหม Capture Ghost Crucifix โอ้โห พระเจ้า ต้องมีพระเยซูแล้วล่ะ จังหวะนี้ เอาลืมเปิดกล้อง เยี่ยมเลย FPS ลดจัด ไม่เป็นไร เออเนี่ย FPS เยอะหน่อย แต่ว่า มาแล้วเพื่อน เรามาแล้ว เราไม่มีเบาะแสอะไรเลย โอ้โห ผมไม่ชอบบ้านนี้แหละ จริงๆ ฟาร์มเฮาส์เนี่ยไม่ค่อยชอบเลย ฟาร์มเฮาส์แบบนี้ด้วยนะ EMF 4 Oh, the ghost is writing. Have ghost writing. ผมตอบกันเลยแล้วกันไหม Ghost writing อ่ะ โอเค ผีเขียน EMF ปิดไฟก่อนมองไม่เห็น EMF 4 EMF 4เดี๋ยวเปิดกล้องก่อน โอเค capture โอ๊ย มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ Are you here? เขาเปิดเล่นทำไมวะเนี่ย Give us a sign ฝรั่งแกก็กดเล่นอีกAre you here? ไม่ตอบว่ะ ยังไม่ตอบนะยังไม่ตอบ Are you here? ขอบคุณครับเปิดน้ำให้ด้วย เฮ้ย fingerprint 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอีกแล้วไอ้สมไอ้ผีเอาอีกแล้วไอ้ผีเอาอีกแล้ว EMF เท่าไหร่อ่ะ EMF แค่3เอง ขออภัยด้วยนะครับทุกคนถ้าผมตะโกนไปเมื่อกี้ มันตกใจจริงๆอยู่ดีๆก็โผล่มาข้างๆกาย เอาอีกแล้วไอ้ผีพวกนี้ตอน stream ยังไม่พอใช่ไหมเนี่ย พอได้แล้วไอ้Give us a sign. Are you here? ผมว่า4ทำไมชอบเลย ฮะ
Handprint, handprint, handprint.
Take the picture, take the picture of fingerprint. สวย ผมไปดู Ghost Orb ให้แล้วกัน มาเมื่อกี้มันเลอใส่หูไม่ตกใจแล้วเว้ยโดนมาแล้วรอบนึง รู้ว่าจะโดนเตรียมตัวไว้อยู่ โอเคลงไปดีกว่า โลกนี้มันโหดนะฮะ ตอนนี้มันมีแสงเยอะๆเนี่ย FPS อย่างตกอะ มาดู fingerprint ดีกว่าหวังว่าเพื่อนเขาจะปิดไฟอยู่นะฮะ โอ้โห FPS ตกมาก ไม่เป็นไร เราเปิดไฟแล้ว ขอบคุณเพื่อนเปิดไฟ เปิดทำเตียอะไรเนี่ย ดู Ghost Orb ไม่ได้เลย เออ เพื่อนปิดประตูไปอย่างนั้นแหละ เออ ขอบคุณ There's no ghost orb. I don't see ghost orb. ไม่เห็นเลย ดูไปก่อนแล้วกันนะเผื่อมี มันเป็นอะไรได้บ้างวะ EMF 5 เป็น Revenant Spirit Box เป็น Spirit ได้แค่นี้แล้ววะ Ghost Orb ไม่ได้ละ โอเค Freezing Temperature ก็ไม่ได้ Ghost Writing Revenant โอ้ไม่ใช่ละ โอเค ถ้างั้นก็คือต้องพึ่ง EMF กับ Spirit เท่านั้นละนะครับ ไร้ค่า ไอ้นี่มันไร้ค่าแล้ว
Wraith or Banshee.
What is that? เขาพูดอะไรใส่หูเราเมื่อกี้ ภาษาอะไรวะ เพื่อนเข้ามาทำไร เพื่อนทำไร ผมจะเข้าไปอีกนะ ไม่ใช่แล้วหรอกผมจะเข้าไป Spirit Box นี่แหละ เปิดไฟก่อน ผมปิดไฟได้แล้วกัน อ่ะคราวนี้ปิด อ่ะเขาจะปิดให้ด้วยอ่ะ Are you here? ทำไมฝรั่งเขาถอยกันวะ Show yourself. ไม่มาเว้ย ตอนนี้มันต้องพึ่งแค่ EMF อย่างเดียวนะ EMF กับไม่ใช่ EMF กับ Spirit Box อะเฮ้ย EMF ได้แค่นี้เองอะ Oh my god. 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 มันเอาผมชัวร์บักตูดมึงอย่าเปิดไฟ มันฮันด้วยแฮะ เพราะว่าความโหดอย่างนี้มันน่าจะเป็น Revenant ป่ะ จริงๆสปิริตก็ได้แหละ แต่ว่าผมไม่ค่อยมั่นใจ เออ ฮันได้จังหวะมากครับ Are you here? คือตอนเนี้ยเราต้องการอีกหลักฐานหนึ่งอ่ะ เฮ้ย เล่นประตูอีกแล้วนะ เล่นประตูอีกแล้วนะ อีกคน Take a picture of ghost tour. เฮ้ย มีคนตายไหมเนี่ย รู้สึกเสียงมันเรียบร้อยแตกหนึ่ง เมื่อกี้ EMF เท่าไหร่อ่ะ Are you here? Are you here? ไม่ตอบเว้ยเฮ้ย ผมว่าเป็น Revenant ไหมเนี่ย มันโหดมากอะ ล่าสองรอบติดแล้ว เดี๋ยวขอดูสติตัวเองด้วย ลงไปดูสติตัวเองกัน สติน่าจะหลุด เจอผีบ่อยเกิน เฮ้ย ยื่นหน้าให้กับท้องฟ้าอันสว่างไสว เพื่อเพิ่ม FPS ของเราเอง โอเค มันเพิ่มไม่ได้แล้วล่ะ เข้ามาในเนี้ยFPS ตกจัด เพื่อนออก เพื่อนออกมาเลย โอ้โห คือมันไม่มี Ghost Orb ไง มันมีไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะโอ้โห สติเหลือ33 25โหดมาก มี EMF อีกสักอันไหมครับ ถือผ่านตรงเนี้ย นี่จอตรงนี้เลย เอา EMF หาย What เอา EMF ไปไหนวะ โยน EMF ทีหายเลย อ้าว อ๋อ อยู่นี่นี่หว่ามองไม่เห็น คือตอนเนี้ย ผมไม่รู้แล้วว่าเข้าไปมีสิทธิ์ตายแน่เลยผมอะ32ไม่ได้มียา sanity ด้วยนะ มี ghost event แสดงว่าถ่ายภาพผีไม่โดน ถ่ายได้แต่ภาพคนนอน ไอคนนี้เนี่ยไม่ยอมเข้าไปเลย โอ้ผีขึ้นอีกแล้วนะ นี่แค่ amateur นะ ผีขึ้นอีกแล้ว นายจะจุด เอาไปไล่ผีเลยเพื่อน อันนี้มันต้องใช้ crucifix นะ แต่ว่าไม่น่าโอ้ผีขึ้น7มันจ่อผ่านมอนิเตอร์ตัวนี้ได้ปะ จริงอ่ะไปดูคลิปคนอื่นมา มันจ่อผ่านมอนิเตอร์นี้ได้ ไอคนสติมากสุดมันต้องไปข้างนอก
Go go go.
เขาพูดว่าอะไรวะนะ
Wraith Wraith.
ผมว่า Spirit Box มันไม่ตอบ ผมตอบ Revenant แล้วกัน มันเดินเร็วไหมอ่ะมัน ผมไม่รู้ว่ามันเดินเร็วหรือเปล่า
ผีขึ้นเยอะเลย พี่ก็ถามเพื่อนร่วมทีมสิ
อะไรอ่ะ
ถามสิจะเอาไง
I think I will answer Revenant ผมคิดว่าน่าจะตอบ Revenant นะ ผมว่ามันไล่โหดมากอ่ะ เอาจริงมันมีความเป็นไปได้ทั้งคู่เลยทั้ง Revenant ทั้ง Spirit อ่ะ แต่ผมไม่มั่นใจเลยทั้งสองอ่ะ ไม่มั่นใจเลย ไอ้สองคนนั่นมันต้องเดินเข้าไป สติเหลือต่ำแล้วเนี่ย สติคนนี้มันมากสุดเลยเนี่ย มันไม่ได้เข้าไปเลย ผมตอบ Revenant เลยแล้วกัน
Go.
โอเค ผิดก็ช่างมันนะ เพราะว่า มันได้ตังค์ละ เฮ้ย ถูกด้วยว่ะ Revenant โอเค ถูกครับ เยี่ยมเลย ถือว่าใช้ได้ นะฮะ เรียบร้อยครับ Revenant ถูก เนี่ย photo เราภารกิจเสร็จแค่อันเดียว capture ผีน่าจะเพื่อนน่าจะ capture ไม่โดน โอเค เวล15ละนะครับ โอ้โห unlock professional แล้ว ผมออกเลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยว ผมขอดูก่อนว่าเพื่อนถ่ายภาพอะไรติดบ้าง ความมืด ความมืดอันมืดมิด มี fingerprint เพื่อนนอนตายท่าสุดยอด นะฮะ แล้วก็ ความมืดมิดอีกแล้ว ถ่ายติดคน และ ถ่ายอะไรวะเนี่ย น่าจะถ่ายหนังสือนะฮะ โอเค เอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบให้การคอยตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ Phasmophobia ผมน่าจะคลิปหน้าน่าจะไปเล่น Intermediate ก่อนนะ ค่อยไป Professional ครับ ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ โอเคไปแล้วผมสวัสดีครับ เจอกัน วู้ บ๊ายบาย